นึกถึงความสัมพันธ์เก่าที่ยังคงอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสนุกสนานในโลกโซเชียล แต่ครั้งนี้มันกลายเป็นโมเมนต์หยอกล้อที่ทำให้แฟนๆฮือฮาไปทั่วอินสตาแกรมคุณพร้อมมารวมไขปริศนาเรื่องราวที่น่าติดตามนี้หรือยัง ล่าสุดนักร้องและนักแสดงสาวชื่อดังอย่าง โฟร์ ศกลรัตน์ได้เข้าร่วมเทรนด์การใช้ภาพ AI ที่กำลังฮิตกันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์เธอได้โพสต์ภาพคู่ที่แสดงตัวเองใน2ช่วงชีวิตเวอร์ชั่นวัย 18 ปีที่สดใส และไร้เดียงสากับภาพปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและประสบการณ์พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ว่า 18 จงเติมคำในช่องว่าง ซึ่งทำให้แฟนคลับจำนวนมากเข้าคอมเมนต์ชมความน่ารักและความคิดสร้างสรรค์ของเธออย่างสนุกสนาน แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคืออดีตแฟนหนุ่มของเธอชื่อ ธามไท เทเมเตอร์ ได้เข้ามาแซวในคอมเมนต์ด้วยข้อความที่เล่นตลกว่า ลูกโตเชียว ซึ่งอาจหมายถึงการพูดถึงความสูงหรือพัฒนาการของเธอในช่วงวัยเยาว์ทำให้บรรยากาศในโพสต์นี้คึกคักขึ้นทันทีและแฟนๆก็พากันหัวเราะตาม โฟเองก็ไม่ยอมเสียเปรียบเพราะเธอรีบตอบกลับอย่างเฉียบคมว่า แล้วเมื่อไหร่ Timethai จะโต กลายเป็นช่วงเวลาช็อตฟีลที่เรียกเสียงหัวเราะและความสนุกสนานจากผู้ติดตามจำนวนมากในคอมเมนต์ซึ่งมีทั้งการชมเชยและการร่วมแซวอย่างเพียบเช่น จับกันอีกสักรอบได้ไหม หรือ แรงมากกบ และ รีบโตแล้วมาคบกันนะ นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการพูดคุยในโลกโซเชียลสามารถสร้างความบันเทิงได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวพันกับดาราที่มีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ในอดีต สำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเทรนด์นี้บอกเลยว่าภาพ AI คือการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างภาพสมมติ โดยอาศัยข้อมูลจากภาพจริงเพื่อปรับแต่งให้ดูเหมือนในช่วงเวลาต่างๆ เช่นการย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กสาว ทำให้ใครๆก็สามารถลองทำได้ง่ายๆผ่านแอปต่างๆ และมันช่วยให้เราคิดถึงช่วงเวลาผ่านไปได้อย่างสนุกสนาน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป การที่อดีตคู่รักยังคงหยอกล้อกันแบบนี้มันทำให้แฟนๆหลายคนแอบคิดถึงวันวานและลุ้นว่าจะมีโอกาส return กันอีกหรือไม่ แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ที่ดูอบอุ่นแบบนี้ก็ยังคงสร้างความหวังและความสนุกให้กับผู้ชมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่ามันเป็นแค่การเล่นสนุกเพื่อโปรโมตตัวเอง แต่บางคนก็เห็นว่ามันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่คุณคิดเช่นไร มาจากจุดนี้แล้วมันกลายเป็นเรื่องราวที่กระตุ้นความคิด ในยุคโซเชียลมีเดียที่ทุกอย่างอยู่ภายใต้สายตาชมคุณคิดว่าการแสดงความสัมพันธ์เก่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ หรือมันอาจนำมาซึ่งความสับสน หรือความเจ็บปวด ให้กับแฟนๆที่ติดตาม ให้ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันนะครับ ผมอยากได้ยิน ทั้งฝั่งเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยเพื่อสร้างการสนทนาที่น่าสนใจยิ่งขึ้น